โอ้โหผู้ทั้งพุทธนี่ ลูกอันนี้น่ะหลายทุกคนเลยเขาเจ้าไปแบกเอามาเลย เหล็กทอส่งน้ำมันในข่าวสงคราม กองนี้นี่ใช้สำหรับงานพิธีกรรมของเพิ่นคืองานละปืบ ตอนนี้ข้อยอยู่ที่บ้านบ้านหนึ่งของเมืองนองทุกคนนะ เอออาโธ่คักเว้ย <laughs> นะเขาเจ้าใส่อันรถอีตอก อันนั้นได้รถซิ่งบ้านเขาเอิ้นนะ เดี๋ยวทุกคนเข้ามาเห็นอันเสาเล้าของเขาเจ้าแถวๆนี้นี่นิยมกันเฮ็ดอันเสาเล้าด้วยลูกคัตเตอร์บอมนะทุกคนเด้นี่ คอยพยายามที่จะถามซื้อเขาเจ้าอยู่เขามีขาย <laughs> คอยจะได้อันไปเฮ็ดอันเสาเฮิน นะ งามได้อันนี้มีแค่มีแค่สองลูกสองลูกก็มีสองกระบิ่งอันนี้ บางบางครอบครัวบางเคืนเขาเจ้าเฮ็ดโดยหมดเลยนะนี่ เฮ็ดโดยคาตบอมมาเลย ปิดชนเผ่าบรูเลยแถวนี้คนทุกคนเลย เป็นบรูมังกรเลย แถวนี้นะ ห่างจากเมืองนองแค่สองสามลักในบ้านนี่ อันนี้เนี่ยคุมลูกระเบิดเลยทุกคนเลย มันผ่านมาห้าสิบปีแล้วนี่ ต้นมีก็จนใหญ่ นี่ สับอันสะบ้านเขาเจ้าก็ไปหาหูดเข้าไหนะ หาหูดเข้าไห คนก็ไม่ค่อยอยู่เฮิรนไปเลยนี่ อันนี้เฮาเข้าป่าเมยแล้วทุกคนเฮาก็เลยพาทุกคนมาเลาะ อัน แถวชนบทนี่ นี่ นี่เห็นบ่ อันเกิบคืออันค่อยอันไปป่าทุกคนแถวๆนี้เขาเจ้ามักไซเด้ ขนาดนี้ นะ หลานให้แล้ว <laughs> หลานให้แล้วหลานเลยลูก
เออ
ลูกบ่ได้หลาน
หลาน
เออหลาน
ลูกไผ่ลูกไผ่
เออ ลูกไผ่
อืม
โอ้โหเจ้านี่คักเนาะมุงด้วยใบอันนั้นนะแม่นใบบ่ หญ้าค่าเนาะ
ญา
เออเจ้าสานเอาเนาะแม่นบ่
ชานชานเอา
สานเอากับไผ่เอาตัวได้ดีกว่ากัน
หึ
สานเอากับไผ่เอาแบบ ไผ่เอานะบ้านเขาเอิ้นว่าไผ่เอา
เออ
ตัวนี้ดีก็บ่
อันนี้ก็
ง่ายกว่าเนาะ
อันนี้ก็มันคือกัน
ตัวตัวนี้ตัวนี้นี่เฮาจะสานเอาปุ๊บนี่มันมันไวเนาะ
อืม
ไวเฮาบ่ต้องไปหาไม้ค้ามา
สบายนี่
มาสานเฮ็ดเนาะ
สบายเฮ็ดเรื่องนี้อาจารย์นี่สบาย
อ๋อเป็นเฮือนไฟเนาะ
อืม
เป็นเฮือนไฟ โอ้
เฮ็ดเฮ็ดครัว
เฮือนไฟเฮือนครัว สบายดีใช่แล้วเชิญบ่าวบุญตานะใช่แล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วบ่โอ้บ่ไปเวียกเนาะ โอ้อย่าท้อถามอย่าท้อถาม เออ อยู่หั่นบ่เฮือนเรา
เออ เงินตา
เออ อ๋อแต่ตำสิ้นเนาะนี่เนาะ ตำสิ้นบ่ สิ้นมังกรนะบ่แม่นบ่
แม่
สิ้นพระมังกร อืม
เออ
โอ้ลายนี่คิดเองบ่ลายนี่นะคิดเองเนาะโอ้ขายบ่
บ่
เฮ็ดนุ่งเฮ็ดตำตำนุ่งเนาะเออเอามาเพิ่นก็ถามดูดูเอาไปก่อนซะ <laughs> นี่ถือว่ารถรถธรรมดานี่มีสามารถเข้าได้ทุกคน ถ้าว่าจะได้สิ่งได้ของมาแก้หันแก้นี่ก็คือคือซึ่งซุมอ้ายมันเฮ็ดนั่นเพิ่นสิเอารถอีต๊อกแก้เอาไปทางนอกพุ่นรถใหญ่ท่าอยู่นอกพุ่นนะนี่บ้านนี่นี่ทุกคนเลยเป็นชนเผ่าบรูบรูมังกรเด้ยังป่าเนี่ยคือเจ้าเอิ้นว่าอากานะแต่แถวเสโปนเป็นชนเผ่าตรีบรูตรีนี่ก็ถ้าว่าป่าก็จะเอิ้นเสียเด้แต่ละเฮือดเนี่ยเขาว่าเขาเจ้าต่ำหูกหลายเด้นี่อันน่ะเด้อันนี้ก็สิ้นเผ่าปะโกะนี่อันนี้มีฮู้ว่าสิ้นยังไงอ๋อผ้าสิ้นอันนี้ก็ได้เด้โอ้เด้เฮ็ดพี่สั่งเนาะเด้
ยัง
อ๋อเจ้าเจ้าอันอันนั้นเนาะอีไฟบ่นี่มันยังว่าเฮ็ดหลา
อีไอ
อันนี้นะที่เจ้าเฮ็ดอันนั้นมันยังอันนี้นะ
บ่
กงกงบ่
บ่ฮู้ประชา
อ๋อเศษยนต์ตกบ่หันปุ๊บแล้วเพิ่นจะเอามาเฮ็ดอันเฮ็ดอันนะเฮ็ดหลาบ้านเขาเอิ้นหลาเจ้าเอิ้นหลาคือกันบ่
บ่แม่นบ้านเฮา
บ้านเฮาเจ้าเอิ้นหยัง
บ่ฮัด
เออเนาะเอาไว้อันปั้นฝ้ายทุกคนเฮ็ดกงมันได้นี่บ้านข้อนี่เฮ็ดด้วยไม้มาเลยนะตัวนี้มันจะน้อยกว่านี่ก็ใช้งานได้นะเออเนาะอันนี้อันนี้แม่นสิ้นพ่อปะโกะบ่แม่นบ่แม่นบ่สิ้นอันนี้
ชินเฮ็ดเองนะชินมุกมุกเออ
นี่นะเฮ็ดเองเนาะ โอ้เฮ็ดเฮ็ดขายบ่
ว่าคิดนุ่งเอง
เฮ็ดนุ่งเองเอ
เออได้ไล่ก็ขายเราบ่มีหลายกี่
อ เนาะเออ
นุ่งเอง
นุ่งเองบ่นี้บัดขายอันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่เออขายอันนึงผืนเท่าไหร่
ขายนี่ ทุนหนึ่งแหละใจดวงใจ
ผืนเท่าไหร่
แสนห้า
ผืนหนึ่งแสนห้าอ๋อแสนห้ามันตกอยู่ร้อยกว่าบาทนึงได้แสนห้าได้สองร้อยกว่าบาทเลยผืนละสองร้อยกว่าบาทเออบ้านเจ้าเอิ้นยังอันนี้เอิ้นกระสวยบ่
ผู้ช่วย
เออเอิ้นคือกันเนาะแม่นไม้ประดงมันไม้ขะโยงนี่เบิ่งดูฮะ <laughs> งามมาเลยเอองามเนาะ
ลาปะลูใครจูไปอนาบาดลาเฮ้
เออมีมีหลายอันเยียบเนาะเนาะ
ปานทอง
อืมขนาดเยียบนะ
ปะโล ก็ตะลุกกี่ไปอนาบาดลาเลยในพอพาไปตักลุกลุกเรียยาวก็เจาะไปหันตะ
ขนาด อื ม โอ้อันนั้นก็แม่นเนาะบ่ค่อยเห็นอันนี้นะสิ้นสิ้นทางในบ่นี่นะอันนี้แม่นบ่
อันนี้อันนี้แพ้
แพร่บ่แพร่ไส้นี่บ่
แพ้ใช่เก็บไป
อื
เอาเอฟ
ม
คือไปใช่ก็เอา
เอาอยู่ บ่นั่งใช้สัญญาณลักได้อยู่พี่ ละเก้าบ่หรือละไง
ละเก้าละเก้า
เออดินเน็ตได้เนาะเออนี่แซทหาผู้บ่าวได้เลย
บ่มีผู้บ่าว
บอกว่านะถามแน่ค่าดองเท่าไหร่อยู่พี่นะ
เอาไป
ฮะค่าดองเท่าไหร่ห้าสิบห้าสิบล้านบ่ห้าสิบยัง
สิบล้าน
เออนั่นนั้นบ่ซะมีค่ำอยู่บ่มีค่ำอยู่บ่
บ่มี
เอาตัวโอโพแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะใครมาตัวโอโพตัวค่าดองตัวชีเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เอ้ยเอาหูขาวๆอยากหูจักเด้อยากหูจัก
เอาไป
ก็ได้ไรล่ะ
หืม
โอ้ภาษา
บ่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 ไม่เท่าเท่าไหร่ราคาค่าดองอยู่พี่ตามตามตามเขาจะเอากันนะแถวๆนี้นะ
อิงตามมี
เอาอีกตามมี่อ๋อ
คันบะหมี่ชาวลานก็เอา
อังกะมีกี่ได้บีห้าหกล้านก็ได้
อ๋อห้าหกล้านก็ได้ห้าหกล้านมันก็หมื่นบาทนึงเลย
อังก็บ่มีอยู่บีเฮือน
อ๋อมีมีมีค้ำอยู่บ่มีค้ำอยู่บ่
อยู่บี บ่มี
บ่มีเนาะ
อยู่บีพัวก็บ่มีหกขดองก็ได้
อ๋อบ่แล้วแต่ว่ากันเนาะ
อืม
โอ้โดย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 อ้าวขอบเจอขอบเจออ่ะอันนี้ก็ปั้นอยู่นี่เนาะ <laughs> เออนั่นน่ะปั้นรอดเลยคนนึงปั้นรอด
ชอบมาเกียชอเด้อตลอดเลย
อืมอันอันนี้ซื้อเอาบ่นี่หรือเฮ็ดเอานี่ก็
ชื่อเอา
เออหมดอันนี้เท่าไหร่ตังค์นี่นะ
แสนห้า
อ๋อตังค์หนึ่งแสนห้าอ๋อเพิ่นปั้นรอดอ้าวนี่ขอบเจอขอบเจอบ้านเพิ่นก็สิประมาณนี้ทุกคนลูกบริลานอันนี้
ลูก
อ๋อลูกเพิ่นนี่อ่า <laughs> อ้าวทุกคนในเวลาสนทนากับเพิ่นนิดนึงเนี่ยมันว่าเขามีฮู้ภาษาเฮาปาเลอได้แล้วค่อยก็บ่ได้ฮู้ภาษาเพิ่นพ่อปาเลอได้ทุกคนคนก็มันก็เลยถามกันไปถามกันมาปุ๊บงงหมดทั้งสอง <laughs> นะนี่ๆๆทุกคนเลยนี่เป็นเหลาหางโอ้เนาะขอยอันถามซื้อเพิ่นนะเพิ่นสิขายบ่ <laughs> ลูกคัตเตอร์บอมเพิ่นนี่นั่นถือว่ายังยังคักอยู่นะยังเขียวยังยงอยู่ใช้งานนี่โอ้ยนั่นหลายปีได้ทุกคนเลยนั่นแถวๆนี้นี่แถวๆหัวผู้ทั้งพุทธนี่ลูกอันนี้น่ะหลายทุกคนเลยเขาเจ้าไปแบกออกมาเลยมันแตกออกจากกันเลยนี่เพราะว่าย่นที่มันทิ่มลงมาปุ๊บนี่มันไข่ก่อนได้ทุกคนเลยมันไข่ปุ๊บแล้วก็ลูกประมาณว่างสี่ร้อยไปลูกมันอยู่ในในนี่ปุ๊บมันแตกกระจายออกมาเด้แล้วเขาก็ไปเก็บเอาชาวบ้านนั่นนะและไอเดียเจ๋งๆสุดก็คือมาเฮ็ดเสาเรานี่แหละนะอันนี้มีอยู่สามลูกหกกระบิงนี่ความยาวประมาณว่างสองสองเมตรสองเมตรนะประเบิ่งประมาณเบิ่งนะหรือว่าหรือว่าเมตรเมตรไปปลายแหละมีแน่เจอเพราะมันฝังลงไปอีเดียคอยคำนวณไม่ได้นะอันนี้คร่าวๆเขาเบิ่ง ไปใช่ฮัมไปหาหนูไปหาหนูหรือไปโรงเรียนโอ้ไปยิงหนูอ๋อเอาไปไปไปสันเอานี่เพื่อนเพื่อจะอยู่ปกระแจกกระจายกันไปได้ทุกคน <laughs> เอาเดี๋ยวยางๆไปมุงนี้ก่อนทุกคนเลยเอามื้อนี้เฮ้ยทุกคนเบิ่งแบบสบายๆเด้อทุกคนเด้อค่อยออกมาแต่ป่าปุ๊บแล้วก็บ่มีทางไปเพราะช่วงนี้อากาศแปรปรวนเข้าป่านี่ยากแถวๆนี้ก็เลยว่าเอ้าพาทุกคนย่างเลาะเบิ่งวิถีชาวบ้านของชนเผ่าแต่ละชนเผ่านะทุกคนเด้อนะอันนี้มีหยังเด้อันนี้เนี่ยนั่นนะนี่คืออันกระฟูจริงแหละโอ้ <laughs> คอกไก่กับเจ้านี่นะนะเออนะ <laughs> เมียนอลีโอ้คอกไก่เจ้าคักเนาะคอกไก่บ่โอ้ <laughs> คอกไก่เจ้าตำเข้าบ่เออเข้าเราเราตำเอาได้เราตำหูพร้อมเอองามเนาะเจ้าตำนี่เนาะตำขายบ่
บ่ตำนุ่ง
ตำนงเนาะอืมอันนี้ลายนี่เจ้าคิดเองบ่ลายนี่
อืม
โอ้งามเนาะใครมันขายเลยเท่าไรขายนี่
ห้า
ห้าแสนบ่
อืม
โอ้งามเลยเนาะจักจักสีนี่นะมึงเด้อมีมีสองสี่หกแปดสิบปลายสี่อืมเดี๋ยวทุกคนเลยนี่คือสิ้นพ่อมังกรทุกคนเลยงามเลยนี่อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเมืองนอกแต่ละเธอนี่ค่อยสิมักเบิ่งอะนะผ้าสิ้นของเจ้าผ้าสิ้นของเจ้านี่งามทุกคนเลยอันนี้ก็เป็นน้ำน้ำประปาของเจ้าได้น้ำประปาบางคนก็เจ้าอันซักเอาได้ซักเอาน้ำบาดาลขึ้นมาอ่ะอันนี้เดี๋ยวเขาจะถามเพิ่นเนาะเดี๋ยวเพิ่นแถวนี้มักมักอ่องกระผ้าบ้านบ้านเขาเอิ้นว่ากระผ้าแม่เฒ่าไปไสแม่เฒ่า
เออ
ไปไส
ไปจากเมือง
ไปเมืองเจ้าหยังไปนี่
เออ ไปไปไปไทย
ไปขายนี่บ่
เออเออ
อ๋อไปขายอันนี้
ได้เงินนะลูกเอ้ยทุกยาก
อ๋ออันนี้มีหยังอันนี้นะอันนี้นะอ๋อผัก
พักเออ
ผักหอม
ปะหอม
จะไปขายในเมืองพุ้น
เออ
ยางประมาณบางสองกิโลไปปลายแล้วยางไปพาตัวเออไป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 เดี๋ยว
เออ
แถวนี้เป็นเขตภูดอยทุกคนเขตภูดอยนี่เวลาเขาเพิ่นไปหากินหาอยู่หานี่มึกมักไซกับผ้า กับผ้านี่เวลาเราได้ของเนี่ยปุ๊บมันก็ใส่ทางหลังก็มันสิง่ายเลยทุกคนแต่บ้านเฮานี่หนึ่งมันเป็นทงเพียง ทงเพียงกันเข้าป่าเข้าดงนี่ก็บ่ค่อยบ่ค่อยเข้ามาเลยนะ เพิ่นก็เลยหาบเอา แต่นี่ก็ คือว่าแหละดำรงชีวิตแต่ละพื้นที่มันมีคือกันทุกคน นี่ทุกคนเอ้ย อันนี้นี่เพิ่นเฮ็ดอันอ่างอันสวนผักได้นี่ นี่ นี่ทุกคน เพิ่นไว้เฮ็ด ห้างผัก ปลูกผักชี นี่ ลูกอันนี้ต่างหากเลยทุกคนเลยนี่ตัวนี้คาตะบอมต่างหากอันนี้นี่เหมือนกับหีบ นี่ แต่ว่ามันไข่คือกันเวลามันทำงานนั่นนะ ดอกเลยตัวนี้ นานพักเพิ่น <laughs> เขาชื่อว่าแล้วก็นานพักสะระแหน่นะ นี่ มีน็อตจับจุบเจอเลย น็อตสิบสอง โอ้มีคนอยู่สิเนาะ <laughs> คนละว่าอันบ่มีคนอยู่ เออ เฮ็ดพี่สาง เฮ็ดลกไก่บ่เฮ็ดตุ้มไก่ โดยเออ เจ้าเลี้ยงเลี้ยงปลาบ่นี่แม่นบ่ ปลาดุกบ่ เออเนาะ อ่าโธ่ บ้านที่เจ้าเอิ้นไม้ยังอันนี้คืองามแท้ ไม้พาง เออไม้เฮียต่างหากมันบ่ อืม ไม่ไม่ไม่สอดมันมันจะสั้นกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้มันบ่ อ๋อดิไม้นี่นี่เวลาเราไปป่าไปดงปุ๊บเราลามกินก็ได้เด้ นึ่งข้าวก็ได้ นี่แล้วหอมพร้อมได้ เออนะ เออ เห็ดตุ่มไก่เนาะ อ่า เออฮะนะมากันนะนะ <laughs> มันห่วง บ้านมันเด้ เด้อันนี้เฮือนเจ้าบ่ อ๋อเนี่ยครอบครัวเพิ่นกับตำหูกได้นะ อ่าเอ้ามันถามหลายโพดไปก่อน นะทุกคนเลยเฮือนหลังนี้ก็ มีท่านเอาโง่อ้อตะแลงอยู่นะนะ <laughs> อ่าฮะนะแถวๆนี้นะ มีตั้งแต่ตำหูกทุกคนเลยนะ เออ ตำสิ้นบ่นี้ ตำสิ้นเนาะ เออ ตำได้จังมือแล้วนี่จังหลายซำนี้ หลายมือบ่
เออหลายมื้อแล้ว
หลายมือเนาะอ๋อ แต่ตำเป็นแต่อายุจักปี
เดี๋ยวนี้นะเคยเป็น
เออ เนาะ งามเด้เนาะ <laughs> เพิ่นตำสิ้นนะเอองาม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 ใส่บุญตาอยู่เฮือนบ่
ยังว่า
ใส่บุญตานะคือเฮือนอะไรนะเฮือนบุญตานะ
นี่นี่
เฮือนเฮือนอันนี้บ่
โดย
เออบ่งัวนี่คือหน้าหนอออกแท้
หืม
คือหน้าหนอออกตะแลงแท้งัวนะ
อืม
หน้าหนอออกเนาะปัดตุยเนาะ
แม่นตอนแรก นี่ประมาณเก้าโมงกว่า
เออเนาะอ่านี่อันนี้มันเฮือนยูทูบเบอร์เท่านี่แหละและมาหาเพิ่นแล้วมีเห็นนี่ <laughs> อ่าอันนี้อ๋อมีแต่ตั้มฮูกเนาะนี่เนาะอ่าเนาะมีแต่ตั้มสิ้นอันนี้เออเดี๋ยวจะค่อยเบิ่งก่อนสิ้นมังกรเนาะ
โดย
งามเด้อืม
มีบ่
อันอันตั้มขายบ่
บ่
ตั้มไส้นี่เนาะ
ตำนุ่งเอง
ตั้มนุ้ง
อืม
เออ
ตำนุ่งเอง
ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
อืม
ใกล้สิแล้วแล้วโอ้มันงาม
ยังจะ
<laughs>
ตำขายนี่จะจักชื่อบ่
เอออยากซื้อไว้อันนั้นค่อยค่อยมีจักแนวซื้อ
<laughs>
<laughs> เห็นมันงามแล้วแวะเบิ่ง
เห็น อยากซื้อให้มีอ่าเมียหนุ่ม
อืมมีบ่เจ้าเจ้าขายกะมื้อนี้นะ
โอ้ยหากะพื้นนี้เลยหามาแล้ว
จัก เอ
ยังบ่แล้วซ้ำ
อ เจ้าขายกันเท่าได๋เวลาขายนี่เพลงงามๆมื้อนี้นี่
เวลาขายพื้นห้าแสน
ห้าแสนเนาะ
อืมห้าแสน
เออ อันน่ะอ่าอันนี้โอ้ราคาถูกได้แท้ๆนี่คันบ่ซื้อนั่นก็เออผืนละห้าแสนเนาะเออ
แม่ตาบอดแล้วอายเอ้ย
เออเสร็จแล้วบ่บุตานะบุตาไปแล้วโอ้ยูทูบเบอร์เฮานี่ไปแล้วเพิ่นไปเวียกเพิ่นแล้ว
เออไปเวียกแล้ว
เออตั้มหูมันส่องเลยเนาะที่เจ้าเนาะส่องกี้เลยนี่นะงามเนาะตั้มเองคันถ้าตั้มอดีรอนี่จักมือจังแล้ว
โอ้ยเป็นเดินพู้นแหละ
ไปเดินเนาะ
แม่น
อืมหั่นนะมีแต่ผู้ตั้มอันนี้เนาะบ้านเจ้าเนาะหลายดิ
แม่น สันเทาเราถึงเด้บ่ได้ตำ
เอ อ
ไม่ได้ละเพ้ออย่าเฮอ
เออ
ซื้อใส่ไม่ได้เงิน
เนาะ <laughs>
แม่น
เอออันนี้อันนั้นก็แม่นเนาะนะกี้นะ
แม่น
แม่นหมดแล้วนี่
อันนั้นน่ะแม่เป็นตาตำเดี๋ยวไปกงมันได้
อ๋อมีบุญตามีบุญตาตั้มเอออ๋อกล้วยสุกบ่ปาดโธ่ลานอันตำลังเซลเนาะโอ้อันนี้อันนี้เจ้าเอิ้นกล้วยหยังนี่
กล้วยตานี
กล้วยตัวนี้บ้านค่อยเอิ้นกล้วยบางๆหรือกล้วยน้ำว้าพี่น้องไทยเอิ้นนะ
อืม เอากิน เออเอากิน
อ่ะกินขอบเจอขอบเจอ
อืม
เออเนาะ
กล้วยตานี
ขอบเจออันอีพอเพิ่นแล้ว
อืม
อืมอืม
แซ่บเนาะ
<laughs> แถวๆนี้เขาเจ้าก็ใส่น้ำประปาคือกันนี่ น้ำประปาเขาจะเปิดจากใส่แล้วนี่ นี่เฮ้ยเดี๋ยวนี้นี่ เพิ่นเอาอันอันนั้นได้ทุกคนเด้อ เหล็กอันในสมัยก่อนที่เขาเจ้าเดินอัน ไปเฮ็ดอัน น้ำมันนะนะปล่อยลงมาจากเพิงภูนะจากสมัยก่อน อันนี้นะทุกคนเด้อนี่ นี่เหล็กท่อส่งน้ำมันในข่าวสงคราม นี่ เอ้าอยู่นี่ก็มีคนอีกใช่เนาะ เออตำฮูกบ่ อ๋อเพิ่นตำฮูก อันนะ เด้ เอา เด้อันนี้ก็นี่ เฮ็ดอันอันปลูกผักบัวทุกคนเลยนะ บางคนก็เฮ็ดเสาเหลา <laughs> บางคนก็ปลูกผักบัว อันนี้เพิ่นแต่งใส่อันนี้นี่ เพิ่นแต่งใส่ นี่ เด้ สบาย ปลูกผักบัวก็ได้แต่ปลูกผักบัวนี่อายุการใช้งานจะสั้นลงได้ เพราะว่ามัน มันถึกน้ำเลยทุกคนนี่นี่นี่มันมันอันนั้นนี่ นี่ มันเข้าขี้เมียง น้ำกัดเด้ เด้ อ่ะ เศษซากสงครามทุกคนเอามาเฮ็ดเป็น ใช้ประโยชน์ บัญชวนวัยรุ่นสบายดี นี่ โอ้โอ้นุ่งเสื้อฮาโลตัสคักอะไรนี่พนักงานนั่นเก็บกู้ระเบิดบ่ ฮะหน้าฮาโลตัสคักอะไร
มันออกแล้ว
เออออกแล้วเนาะ ไปไปไป สบายดีแบกเขาหายบ่ โอ้เจ้าเฮ็ดได้ไหนนี่นะ โอ้เอาสายมาใช้นี่เนาะ สายมาใช้นี่ใส่สเตย์นะอืมสี่สิบโลพอนี้ได้ แม่นบ่สี่สิบโลพอนี้ แม่นอะไรนะ สี่สิบโล เข้าหายแบะมาแต่มามาแต่ป้าแต่ผู้บ่ได้ อ๋อแบะเธอละกระสอบทุกคนเลย อืม เดี๋ยวทุกคนมาเห็นอันนี้มันนี่ อันนี้อันกองยังอันนี้นะ กองอันนี้เนี่ยหนังงัวเลยทุกคนเลย กองหนังงัว กองนี้นี่ใช้สำหรับงานพิธีกรรมของเพิ่นคืองานละปืบนี่ งานละปืบแล้วใช้ตัวนี้ตีตุ้ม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 ดอกนี้เพิ่นเฮ็ดไว้สองอันสองหน้า เฮ็ดไว้สองหน่วยว่าไงใช่ <laughs> กองสองหน้า นี่เพิ่นสิตีเป็นจังหวะเด้ตีตุ้มตุ้มตุ้มดอกนี้ เด้ นี่ ถ้ามีงานมีหยังเพิ่นเพิ่นเพิ่นยังตีได้ อันนี้เฮิรนเพิ่นอีกอันนี้เฮิรนทรงผู้ไทยอันนี้นี่ โง่เพิ่นนี่โอ้ยสบายโง่เพิ่นนี่นี่ สบายปล่อยเลยนี่เพราะว่าแถวๆนี้บ่มีหน้าเดี๋ยวก็มีแต่ไห้ เพิ่นปล่อยได้สบายเลยนี่ นี่ <laughs> นี่เฮือนทรงผู้ไทยทุกคนเลยโซลายแล้วมันว่าต้นอันนี้นี่เพิ่นเอามาแต่ป่าเด้ต้นไม้ให้ทุกคนเลยเอามาแต่ป่าประมาณว่า สามสี่ ปีนี่ก็ถือว่าอยู่ได้แล้ว เป็นโฮมสบายงามเลยนะนี่เหมาะสำหรับแบบว่าบ้านเฮากันใครไม่มีหานกาแฟปุ๊บเลยไปปลูกอันนี้เอานี้มาปลูกนะคักเลยต้นไม้ให้มันเป็นมากได้นี่อ่าอันนี้มียังอันนี้นะปะเท้ามียังอันนี้นะอันนะอย่าคือกระบังล่มรถในข้าวสงครามทุกคนเลยอันนะกระบังล่มนะเพิ่นเอามาใส่เฮ็ดตีแต่งบัดสมมุติว่าสิร่วมบ่มีเวียกมีการบ่ตีแต่งตัวนี้ปุ๊บแล้วตีปุ๊บแล้วคนก็สิมาเด้ตีตีส่งประมาณจักอ่าเจ็ดโมงแล้วก็เจ็ดโมงครึ่งกับเขาก็จะมาโฮมแล้วมันตีตัวนี้ใส่อ่ะนี่ฮะตีเขาเคาะค่อยๆมันดังซำนี้นะอืมนี่นี่อันนี้เฮ็ดยังอันนี้นะ
ไอ้เช้าเช้านะ
อันนี้ได้
เอ้ยอาบน้ำไอ้หมอเข้า
เฮเออเฮ็ดเฮ็ดกระด้งขึงบ่
เออ
เฮ็ดกระด้งขึง
เยอะๆ
โดยอืมอ่าเด้เอาไม่เอาไม่ซอดเอาเฮ็ดเอาเนาะแม่นบ่มีเฮียเนาะ
เออยังเลย
มีเฮีย
ยังหดเข้าเลย
เออ
ยังเลย
อืมอืมอืมอ่ะ
มอยเอ๊ะเจน้อยพ่นเนี่ยมอยพ่นนี่
เนาะ
เออ
ยันฝน
เออโย
เออเอา
คันก็ก็ไม่ได้พ่นกี่เออช่องมือหมด
อืมอืมอืมแถวๆนี้นี่คักอย่างหนึ่งทุกคนเอ้ยสินเพิ่นต่ำนี่งามเด้แล้วก็ราคาถูกพร้อมเด้ถ้าเฮามาซื้ออยู่พี่นะผืนละห้าแสนกีบมันก็ตกอยู่ประมาณว่างแปดร้อยเนี่ยแปดร้อยบาทประมาณนี้นะทุกคนนะแล้วงามพร้อมทุกคนบ้านนี้นี่ก็เขาสิว่าแล้วก็ก็เจ้าเฮ็ดไห้พร้อมนะและเฮ็ดหน้าพร้อมเอาไปบ้านอื่นก่อนทุกคนเดี๋ยวมันติดตามเลยทุกคนเด้อหาเลาะก่อนช่วงนี้ <laughs>